สวัสดีค่ะ วันนี้ใน1วันนะคะ วันนี้เราจะพาไปทำกิจวัตรก็คือเราจะพาไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็ปีนี้ก็ 2564 เนาะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็ ทุกปีเราจะมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เดี๋ยวปีนี้เราก็จะพาไปตรวจ แล้วเราก็จะรอดูว่าผลไขมันคอเลสเตอรอลของเราจะลดลงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ออกข้างนอกก็ใส่แมสนะคะ รักษาสุขภาพกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ BTS สะพานควายนะคะ เราจะมาตรวจที่ โรงพยาบาลเปาโลนะคะ ก็จะเป็น เดินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ วิธีการตรวจเลยนะคะ ก็เดี๋ยว ค่อยที่จะได้เนาะ ตอนนี้ก็จะถึงใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยถ่าย step วิธีการตรวจเนาะ ตอนแรกเราก็จะ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงวัดความดันนะคะ แล้วก็เจาะเลือดนะคะ ก็ก่อนมาเราก็ต้องงด ทานอาหารประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนึงนะคะ ก็จะมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ข้างหน้าแบบนี้นะคะ นี่ เนาะเดี๋ยวเราก็ไป เข้าไปข้างในกันเลยนะคะ Let's go ก็จะเปลี่ยนชุดนะคะ ก็จะใส่เสื้อนี้เพื่อจะเอ็กซเรย์ปอดกันนะคะ เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมเอ็กซเรย์ปอดเนาะ ก็จะไม่ใส่ชุดชั้นในนะคะ เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ปอดกันนะคะ เราก็จะรอคิวที่หน้าห้องเอ็กซเรย์นะคะ ซึ่งก็จะมี6ขั้นตอนเนาะในการเอ็กซเรย์แบบนี้นะคะ จะเป็นบรรยากาศหน้าห้องนะคะ เราก็เดี๋ยวนั่งรอแป๊บหนึ่งเนาะค่อยไปตรวจเอ็กซเรย์ปอดกันนะคะ เราตรวจคลื่นหัวใจและเอ็กซเรย์ปอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปพบ คุณหมอกันนะคะ ตรวจร่างกายเนาะกับคุณหมอนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันเปลี่ยนชุดแล้วก็เจอไปรอหน้าห้องคุณหมอกันนะคะ เราก็จะยื่นเอกสารที่ ห้องหน้าห้องตรวจเนาะเราก็จะรอพบคุณหมอกันนะคะ คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เป็นการรีวิวตรวจสุขภาพประจำปีของเรานะคะ ก็คือ เรามาตรวจอะไรบ้างเนาะ ก็คือเจาะเลือดตรวจความดันน้ำหนัก แล้วก็ วัดคอเลสเตอรอลนะคะ เจาะเลือดเพื่อตรวจคอเลสเตอรอลแล้วก็ ตรวจคลื่นหัวใจเอ็กซเรย์ปอดนะคะ เดี๋ยวเรารอพบคุณหมอนะคะ เรามาช่วง walk in นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คิวเต็มเนาะ เราก็จะจองคิวไม่ได้ เราก็จะ walk in มา แล้วก็คนเยอะมากนะคะ เรามาตั้งแต่8 โมง ก็ตอนนี้ก็รอพบหมอ ตอนเที่ยงครึ่งนะคะ <laughs> ก็ถือว่าคนเยอะมากนะคะ เรามาได้คิวที่100นะคะ ก็เป็นตรวจสุขภาพประจำปีของเรานะคะ เดี๋ยวเรารอพบหมอกันเนาะ เราก็มาตรวจสุขภาพประจำปีของที่โรงพยาบาลเปาโลนะคะ ที่เรามาทุกปีเนาะ เราก็จะนั่ง BTS มาที่ สะพานควายนะคะ แล้วก็ออกมาแล้วก็เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ gift voucher 100 บาทนะคะ ก็สามารถทานอาหารได้ที่ตามนี้เลยนะคะ 4 ร้านค้าเนาะ เดี๋ยวเราก็ตรวจเสร็จเดี๋ยวเราก็จะ ไป Starbucks กันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เดี๋ยวเรารอพบหมอก่อนนะคะ แต่ระหว่างนี้เราก็เอามาให้ดู เดี๋ยวเราก็จะพาไปกินกาแฟที่ Starbucks กันด้วยนะคะ แล้วเราก็มาจ่ายเงินที่การเงินนะคะ ก็โปรแกรมของบริษัทก็ไม่ต้องจ่ายเงินเนาะ ก็เดี๋ยวนั่งรอคิวเรียกนะคะ ก็เดี๋ยวพบหมอวันนี้ เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ร้านกาแฟนะคะ เราตรวจเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกจากเปาโลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไป กินใช้คูปองเนาะ ก็จะได้คูปอง Starbucks กันนะคะ ก็ ซึ่งผลตรวจของเรานะคะ คอเลสเตอรอล เป็นที่น่าตกใจนะคะ ก็คือ 307 นะคะ ซึ่งเกินมากนะคะ เราต้องลดน้ำหนักแบบ ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ซึ่งก็ต้องออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมารัฐไม่ออกกำลังกายเนาะ ก็มีผลเสียนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ <coughs> Starbucks กันนะคะ เพราะว่าจะใช้คูปอง 100 บาทเนาะ ก็ คุณหมอก็ให้ลดพวกของมันๆนะคะ เนยนม แต่เราก็ทำ Coffee Time หลายคลิป ก็ <laughs> ปกติปีที่แล้ว 260 นะคะ คอเลสเตอรอลปีนี้ 307 นะคะ ก็เผื่อเลขโชคดีนะคะ 307 เดี๋ยวไปเจอกันที่ Starbucks นะคะ เราก็มานั่งบรรยากาศในร้าน Starbucks กันแล้วนะคะ โดยเราก็จะมีคูปองแบบนี้นะคะ เราก็จะได้คูปองมา 100 บาทเนาะ เราก็จะพามากินร้าน Starbucks ข้างๆนะคะ ซึ่งก็ต้องเป้าหมายใหม่ของปี 65 เราต้องออกกำลังกายให้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศในร้านนะคะ พอดีร้านข้างนอกก็จะ ปิดม่านนะคะ เพราะแดดส่อง อันนี้เป็นที่เรามาจาก โรงพยาบาลนะคะ เปาโลนะคะ เขาก็จะมีแสงเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็มาดื่มมอคค่าร้อนด้วยกันนะคะ ก็ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่าคอเลสเตอรอลเรา 307 นะคะ เราก็ต้องคุณหมอก็จะให้กินยา แต่ว่าเดี๋ยวเรารอออกกำลังกายก่อนเนาะ เพราะว่าจะมีผล ต่อโรค เยอะนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจตีบตันอะไรอย่างเงี้ย เส้นเลือดในสมองอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็ต้องพยายามลดของพวก กุ้งหอย พวกไขมัน แล้วก็พวกเค้ก พวกอะไรอย่างงี้นะคะ แต่วันนี้เราก็มากินมอคค่าก่อนเนาะ ก็พยายามลดนมเนยนะคะ ก็เพื่อนๆที่ คอเลสเตอรอลสูงก็ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะสำหรับคลิปวันนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะรัฐก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะพามา กินกาแฟด้วยกันนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ ดื่มกาแฟร้อนไปกับรัฐนะคะมอคค่านะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอบคุณที่แวะมารับชมคลิป ที่เรารีวิวตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ก็เจ้าหน้าที่พนักงานก็บริการดีก็ปีนี้ก็ค่อนข้างที่เซอร์ไพรส์คือคนเยอะ แล้วก็ เซอร์ไพรส์ว่าเราคอเลสเตอรอลสูงมากนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ท้ายคลิปก็เอามาฝากนะคะ ก็จะชวนดื่มกาแฟไปด้วยกันนะคะ มอคค่าร้อนๆนะคะ ก็จะเพิ่มของรัฐก็จะชอบทานมอคค่าร้อนแล้วก็หวานน้อยเพิ่มอีกช็อตหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้ความเข้มข้นของ กาแฟกับช็อกโกแลตก็มีความเข้มข้นมากนะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นวัน happy วันหนึ่งเนาะที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะคะ เพราะว่าคอเลสเตอรอลเราค่อนข้างที่จะสูงจากปีที่แล้ว 260 เนาะก็มาสรุปอีกทีหนึ่งให้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เพื่อนๆแวะเข้ามานะคะ Have a nice day. See you again next time. Bye bye ก็ไว้ออกกำลังกายลดน้ำหนักกันเนาะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ